ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
อ๋อมสกาวใจยาวไปซะทุกอย่างแม่เจ้าอะไรมันจะขนาดนั้น โอ้แม่เจ้าเห็นสาวอ๋อม สกาวใจ ที่ไรมันคันไปซะทุกส่วนเมื่อเห็น คุณแม่อ๋อม เล่นน้ำทะเลกับลูกชายสนุกสนานสุดๆแต่ที่จะโฟกัส เห็นจะเป็นไม่ได้ ก็คือภาพสุดเซ็กซี่ของเจ้าตัวในชุดว่ายน้ำวันพีซที่ไม่ทิ้งความเซ็กซี่ท่อนขาขาว ทั้งเรียว ทั้งยาว แบบที่ว่าท่อนบนตัวเล็กนิดเดียว แต่ท่อนล่างขายาวไปมากกว่าหนึ่งในสามของร่างกายดูแลเวมันช่างเจริญตาสะจริงๆให้ติ๊งนางว่าแต่แฟนๆเขาอยากได้เคล็ดลับถ่ายรูปให้ดูขาเรียวยาวแบบแม่บ้างต้องทำไงค่ะ
แหม ยาวไปซะทุกส่วนเลยนะ